ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อดอน ระยองต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่26กันยายน68ลาวพัฒนาออก196 958ครับเลขล่างก็ออก69เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อดอนระยองงวดที่ผ่านมาก็หลุดได้อพี่น้องเด้อ ครับหลุด ทั้งเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ วันศุกร์ที่26กันยายน2568ลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งรูด1กับ2พี่น้อง ครับ1กับ2กับบ่มาจักตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขมันออกสูงในงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุด ครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ กับลาวพัฒนาพ่อดอนระยองนะครับ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่29ไกลหน่อยพี่น้อง บนล่าง บนล่างวิ่งลูด 7 กับ 5นะพี่น้อง จับคู่เด่นนะพี่น้อง ครับ 53 54 56 74นะครับ 4หางพี่น้อง 53 74ตัวเน้นพี่น้อง 453 6 7 4นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่29กันยายน2568ลาวพัฒนาพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่งรูด7กับ5พี่น้อง ครับจับคู่เด่นเนาะพี่น้องเนาะ53 54 56 74ครับเน้น53กับ74พี่น้อง ครับส่วนเลข3ตัวกับ4 5 3 6 7 4นะครับ ครับอันนี้คือพ่อเพิ่นโทรมาบอกได้พี่น้องได้อพ่อมันบ่ได้ส่งบ่มีไลน์กัน นะครับ ครับตามนี้นะพี่น้อง7กับ5นะพี่น้อง53 74ตัวเน้น นะครับ4 5 3 6 7 4ครับ เอาเลขบ่หลายหางพี่น้อง มักชอบตัวใดกะ พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรคอยเข่าคอยให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคน โชคๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆเด้อครับเด้อ ครับพอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม